9 กิโล
เอาละครับ ผมบ่าวเฒ่าขาเลาะ มื้อนี้เลาะเข้ามาในดงในป่าอีกแล้วครับ ดงนี้อยู่บ้านของเฮาขึ้นจังหวัดหยังเหรอ
จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ครับ
ของหมู่บ้านหยัง อำเภอหยังนี่
หยังครับ
หมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านหมู่ 9 ครับ
หมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้านไหม
ครับ หมู่ 9
หมู่ 9
ครับ หมู่ 9
หมู่ 9 ตำบล
ตำบลป่าแป๋
โอ้ ตำบลป่าแป๋
ครับ
อำเภอ
อำเภอแม่แตง
อำเภอแม่แตงครับ
จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่ได้เข้ามานำมาหาครูบาอาจารย์ ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ออดครับ พระธุดงค์เพิ่นออกมาอยู่ในหุบเขานี่ ก็เลยนำทางมาครับ ทางเข้ามาจักกิโลก็เหรอ
ทางเข้ามา 9 โลครับ
ทางเข้ามา 9 กิโลนะครับ ทางเข้ามา 9 กิโล ทางพอล้มรถเนี่ยนะครับ ขึ้นเหว ลงเหวครับ เพิ่นมา
ไต่เขาอะ
ขึ้นเขาลงเขา บ่เหวดอก ขึ้นเขาลงเขา โอ้ อันนี้
เดี๋ยวข้อยเอายาก่อนเด้อ ข้อยเอาขี้หินสั้นกันเด้อ ข้อยคิดพ้อแล้ว
นายาไปถวายนำนะ อาจารย์ออด เพิ่นเคยอยู่กับท่านพระอาจารย์นนท์ บาดที่นี่ เอ้า มีงัวพร้อมครับ อยู่ในหุบเขาภูเขาดง เพิ่นมาอาศัยบิณฑบาตกับญาติโยมชาวเขา มีอยู่สองหลังคาครับ พอได้บิณฑบาต ท่านพระอาจารย์นนท์ก็เลยเอาเสบียง เอาข้าวมาไว้ให้ญาติโยมเพิ่นนึ่งใส่บาตรให้ อาศัยโยมมีบ้านอยู่สองหลังครับ อยู่บนดอย ยังมีงัวอยู่ งัวนี่แม่นงัวเฮาบ่
ไม่ใช่ครับ งัวทางนอกครับ
โอ้ งัวอยู่ทางนอกครับ มานี่ มาสุดภูเขา มาสุดน้ำ งัวก็เลยมาอยู่ เวลาค่ำมาแล้ว งัวก็ย่างนำทางกลับบ้านไปเองครับ ประมาณนั้น ถามลาวว่า งัวบ้านอยู่พู้น มาจากใต้ๆ พู้น มาหากินหญ้ากินน้ำ มานำหุบเขา มานำหุบเขาแล้ว ค่ำมาก็เมือบ้านพะนะ อ้าว งัวชาวเขาฮู้จักบ้านจักเมืองครับ โอ้ ธรรมชาติเนาะ หมู่เจ้ามาอยู่กับธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติ โอ้ งัวหลายตัวอยู่ เนี่ยวันนี้ นึกว่างัวเฮียนหลังนี่ ว่าที่แท้เป็นงัวทางใต้ โอ้ หูค้อมครับ อันนี้มันเนี่ย ไปหัวเร็วๆ โอ้ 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 <laughs> เออ ธรรมชาติมันเคยเห็น คนอยู่กับคนมันก็เลยเรื่องจักหน่อยครับ บ่แม่นงัวป่าเด้ครับ คนเอามาเลี้ยงอยู่ในดงในป่า มันก็เลยเป็นคืองัวป่านะครับ มีงัวโบราณแขนบักกะลงบักกะลิงแขนขอ นี่ทางที่ขึ้นไปนี่ที่ขึ้นไปหาอาจารย์ จักย่างฮอดบ่ฮอดครับ พู้น เห็นแต่ทางลิบลีขึ้น อาจารย์นนท์ย่างก่อนแล้วกับอาจารย์ฟ้า ครับ เพิ่นลงมาบิณฑบาตนี่แหละ
ครับ
จากบ้านเฮาสองหลังนี่ 800 เมตร
ครับ จากบ้านนี้ขึ้นไปนะครับ
อันนี้แก้กินของผิดเด้อ
โอ้
แก้กินของผิดสำแดง กินทีละ 3 เม็ด 4 เม็ด เบื่อเห็ด เบื่ออะไรได้หมด
ครับ ครับ
เบื่อส้มปู ส้มปลา กินของแสลง
คุณยายอัวเอาย่านางแดง แก้ผิดสำแดงเด้อ เวลากินของผิดของแสลง
ครับ
เราเป็นหมอยา เราก็เลยเอา เห็นแล้ว เห็นอยู่ในดงในป่า แล้วก็ว่าฝากมาต้อนเด้อ
ครับผม
ให้ดูแลครูบาอาจารย์อยู่ พอได้บุญได้อานิสงส์นำเพิ่น เอา เป็นจั่งใดยายอัววะทีนี้เจ้า
เจ้าสิบ่ได้ถือแล้ว เจ้าสิถ่ายรูปข้อยก็สิ
เออ เอา อดทนคือเพิ่นบ่น่ะ คันเจ้าอดทนได้ เจ้าก็สิ
ไม่ได้บอกสรรพคุณ แต่ว่ามันแก้กินของผิด
ครับ
กินของผิด เบี้ยเห็ดเบี้ยหอนนั่น กินโลดเทื่อละสามแคปซูลเด้อ
กินของเบื่ออะไรได้หมด
เอา ยายอัวเราสิเอา
แล้ว
ขนม เอาเสบียงอาหารนำขึ้นถวายครูบาอาจารย์ เอาไว้เสบียงอาหารของอาจารย์ออด แล้วก็ใจบุญคือกัน ใจเอาคือกัน ยายอัวนี่ สามารถ ยายหน้าไปก่อนเลย บ่ถ่าเรา อาจารย์พาไปก่อน ขอทางหน่อยงัวเด้อ ข้อยสิไปหาครูบาอาจารย์เด้อ เจ้าอยู่ตารางนี่ล่ะ ฮะ พากันอยู่ตารางเด้อ โอ้ย น่าฮักเจ้าเนาะ ไป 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 พากันอยู่ตารางเด้อ ข้อยสิขึ้นมาหาอาจารย์เด้อ ไป พาลูกหากินอยู่นี่ละ โอ้ น้ำมาสุดนี่ งัวก็มาหากินน้ำสุดนี่ก็กลับคืนว่าซั่น หา โอ้ กกไม้กกนี่วะ กกไม้ธรรมชาติตัวนี้ เดี๋ยวถ่าข้อยในยาย ข้อยกำลังเบิ่งธรรมชาติอยู่ นี่แหละครับ พระครูบาอาจารย์เพิ่นมาธุดงค์ เพิ่นก็มาอาศัยธรรมชาติอยู่ หาความสงบอยู่ ความสงบธรรมชาติ ลงมาบิณฑบาตนำพวกชาวเขาชาวดอย พอประทังชีวิต ไปมื้อวันๆ พอได้บำเพ็ญภาวนา แสวงหาโมกขธรรม หาความพ้นทุกข์ว่าซั่น ครูบาอาจารย์เพิ่นว่า โอ้ แต่ย่างหาก็เมื่อยแล้ว ขึ้นฮอดนอข่อยบัดทีนี้ ถ่าแหน่ยาย เป็นยังไงยาย โอ้ย ใครอยู่ดอกเจ้าคือคนชาวเขาอยู่ เป้ติดหลังคือชาวดอย ไปแล้วครับ ยายอัว เนี่ยมันนี่ไม่ยัง โอ้ย มะเขือแต้ตัวนี้ไหม ทางเหนือเขาเอิ้นมะเขือเครือ มะเขือคืนเครือ เดี๋ยวกลับลงมาจะมาเอาอยู่ เอาไปเฮ็ดพันธุ์ มะเขือคืนเครือ หนาม เออ ใกล้ไปยาย ใกล้ไปปู๊น เห็นตรงหูซีวีปู๊น 800 เมตรว่าซั่น ตอนนั้นว่า โอ้ ฝนตกนี่มาได้บ่ นี่ห้อยน้ำเซาะ
ตกมาบ่ได้เลี้ยวซ้ายบัด
จักแล้ว
เลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวขวาบัด
เป็นทางงามหนังกะติกครับบาดนี้ จักสิถามไผเด้อบาดนี้ โทรศัพท์ก็บ่มีคลื่นครับ
บ่แม่น บ่แม่น ห้อยทางรถลากเขาเจ้าขึ้นไปนี่
ฮะ
ต้องขึ้นนี่
บ่แม่นแม่นบ่
บ่จักแล้ว แม่นนะก็บ่ถ่า
เอาไปทางซ้ายเบิ่งเลย ทางนี้ ไปป้องนี่เบิ่ง โอ้ นะครับ เฮ็ดบันได
โอ้ รถเป็นบันได
บันไดล้อรถเก่าๆ มาทำประโยชน์ย่าง
ผู้ใดมาเฮ็ดให้
กันน้ำพัง มันสั้นหลายก็เอาล้อรถขึ้นมา เป็นขั้นบันไดครับ ปู๊น ล้อรถเป็นขั้นบันไดครับ โอ้ย ข้อยย่างถืกล้อรถบ่น้อยนะ คือสั้นแท้เนาะ แม่นบ่ล่ะยาย ไปให้มันสุดซะก่อนยังฮู้จัก นี่ครับชีวิต ชีวิตของพระกรรมฐาน พระธุดงค์ต้องมาลำบากจังซี่ล่ะ ลำบากปานใดญาติโยมก็ต้อง อยากได้บุญนำก็ตามมาคือเก่าครับ เอาเสบียงอาหารขึ้นมาส่ง โอ้ สันนี่แฮงสูงครับ ย่างขึ้นมานำล้อรถเก่าๆ เดี๋ยว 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 ต้องย่างไปตามขั้นตอน ซับแห้งขึ้นยาย ไป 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 ไปก่อนกับปะถะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ย เอา ไปต่อไปเนี่ย พักขาก่อน เพิ่นย่างขึ้นย่างลง เพิ่นคือสิชินแล้วล่ะ แต่เฮามาเมื่อยๆ นี่ มาใหม่ๆ บ่เคยมานี่ ใครอยู่ขึ้นมาฮอดได้ครึ่งทางแล้ว ไป ไปต่อยายไป บ่เอา ไปบอกอยากมา เป็นจั่งใดเพิ่นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงบิณฑบาตมื้อเช้า ยามมื้อเช้าคู่มื้อ ฉันข้าวมื้อละเที่ย อาจารย์ออด <laughs> ไปแล้วอีกก่อนหน่อย ไป
เดี๋ยวมาตายเด้
ไป เป็นเด้ซุมเช้าเขาก็เจ้าย่างลิดๆๆๆ เนี่ย มันเป็นแต่เมื่อยบ่ย่างเบิ่งบัดนี้ เอา ยายอ้วถิ่มกระตาสิบุ
เป็นเวลามันต่างฟ้าขึ้นฮอดอยู่บ่
ไป โอ้โห เห็นหูสวพุ่นเนาะ ไป
เล่นขายของแล้วบัดนี้
พักกันยาย พักก่อน
ยายนาอยู่ไสล่ะบัดนี้ มันขึ้นโทรศัพท์กันเถอะ มีโทรหายายนากันนะ
อันนี้ขึ้นมานี่เป็นทางลัด อันนี้คงเป็นทางสอดสามเหลี่ยมมานี่
โอ้ย โอ้ ภาวนาอยู่ทางลุ่มมันบ่ได้บรรลุธรรมบ่เนาะ พระครูบาเอ้ย เป็นหยังคือขึ้นมาปีนขึ้นมาภาวนาอยู่สูงปานนี้เนาะ นี่ไข่นี่
ยายอ้วไปบ่รอดแล้ว
นี่ขนมปัง
เพิ่นเที่ยวคู่มื้อตัวยาย
นี่น้ำ เพิ่นบิณฑบาตซุมื้อฮู้จักอยู่ แต่ว่านั่นคือเพิ่นเป็นพระ
ห่วย เพิ่นก็เฮ็ดแสวงโมกขธรรม หาทำความเพียรเพิ่น เพิ่นก็ไปแล้ว ความมานะอดทน
ข่อยบ่แม่นพระ
ขันติคือความอดทน ไป ไปต่อหนปูน
โอ้ย อันนี้เพิ่นว่ากิน
ยายมา
กินธรรมเนาะ
โอ้ ดงหุ่น ทางนั้นมันเป็นห้องน้ำหิว
ก็ได้นำส่งเสบียงครูบาอาจารย์ ก็อยากได้อานิสงส์นำเพิ่น
ไปไปไป ยายจมไปเรื่อยๆ วางกับตากับมองให้แล้วบาด สิเป็นติดภาระข่อยต่อไป ขึ้นหลังข่อยอีกแล้วบาด ไป ฮูจ้องป้องพุ่น 800 เมตรขึ้นเขาลองเบิ่งให้แล้วครับ มันสิบ่ซ้ำ 3 กิโลพุ่นว่าย่างนี่ ใกล้สิเบิดกำลังย่างแล้ว ไปต่อเฮา โอ้ มาฮอดนี่เห็นแต่ปล่องซีวี มันก็เหลียวเห็นฟ้าครับ เห็นขี้ฟ้าป่องเหนียว โอ้ย มีฮอดหมากลิ้นฟ้า ผู้ใดปลูกไว้เถิง
ไปหาพบแพทย์แล้ว
เออ เอายายนะ ยายนะ ว่าจั่งใด สิไปต่ออยู่บ่ อาจารย์เพิ่นขึ้นไปฮอดแล้วซั่น
บ่ได้ก็ได้ตอบเนี่ย
เออ
กันกระดกกระเดี้ยแท้ อยู่ทางปลายดอยพุ่นนะ
เพิ่นมา
บ่ไหวแล้ว เมื่อยแฮง
นี่แหละครูบาอาจารย์เพิ่นมาแสวงหาโมกขธรรม เพื่อแสวงความพ้นทุกข์ เพิ่นก็มาจั่งซี้ล่ะ
สาธุ ผู้ข้าโพดแล้ว เมื่อยแล้ว
เอา
สังขารนี่แล้ว จนว่ามึนหัวตึบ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 เว้ย
ใกล้ฮอดไปนี่
ยัง
เอา อาจารย์ไปไส ซั่นคือนำกวนอาจารย์มาอยู่
เพิ่นขึ้นก่อนแล้ว
อาจารย์นุ่นกับอาจารย์ฟ้า
ไปก่อนแล้ว
ไปไป ไป อาจารย์เฮาตามไป ปล่อยขั้นไปนี่แหละ
เอ้า มันแข็งแรงเด้อเนาะ มันบ่ได้คือเฮาเด้
แล้วอ้วนถือเราแข็งแรงเด้ออาจารย์ฟ้า
นึกว่าข้อยย่างมาสู่ทาง ข้อยถามว่าเพื่ออิหยัง ขึ้นมาอยู่สูงคักแท้ซั่นเด้
เพื่อความลำบาก เพื่อแสวงหาโมกขธรรม
สาธุ
อาจารย์มันพาว่าเด้ ไปซั่น ไป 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 ไปต่อเฮา เฮาก็แสวงบุญนำเพิ่นก็อดเอา
กระท้อเจ้านี่เด้
เออ เอา ข้อยสิเอาใส่หลังข้อยดอก ไป เจ้าย่างเอาตัวมันรอด ไป ไป ธุดงค์ ถือว่าธุดงค์ประพาสป่า นำหาอาจารย์ออด อยู่อำเภอแม่แตง เนี่ยก็บ้านปากแป <laughs> เออ นี่หุบเขาพี่น้องเอ้ย อิหยังก่อ บ่ <laughs> ป่าแปะ บ่ามันว่าปากแปะ โอ้ อำเภอป่าแปะ โทษนะพี่น้อง <laughs> ไป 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 ใกล้ฮอดแล้ว พู้น เห็นแล้วรีบๆ พู้น แม่นบ่แม่น
น้ำเนาะ
โอ้โห พลัง
น้ำคักๆ เนาะ
มา มา มา
เจ้าฮู้บ่ ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ
นี่นน่ะ คนชาวเขา
วิทย์มอง
พวกชาวเขาเขาเจ้าติดหลังยางนำหลังเขาลิดๆ ๆ
ว่าข้อยสิถ่าเจ้าอยู่หั่นแล้วข้อยสิลงเมือ
เอาเดา เอาเดามาใกล้ฮอดแล้วล่ะ ไป สู้สู้
สู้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 ไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังไปได้เนาะ
เห็นประตูวัดแล้วนั่น <laughs> เออ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ ด้วยใจมัก
อันผู้เอาอันล้อรถขึ้นมานี่ก็อนุโมทนานำเด้อ
โอ้ เพิ่นแสวงโมกขธรรมอีหลีตั๊ว เพิ่นยังค่อยพ้นไปพ้นได้ นี่แหละพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาจั่งซี้แหละครับ ผู้เพิ่นไปพ้นโลกสำเร็จไปก็ได้ก็ด้วยแรงบารมีความมานะอดทน แสวงหาโมกขธรรม เพิ่นบอกว่าผู้ใดแสวงหาความสุขจะได้รับความทุกข์ ผู้ใดแสวงหาความทุกข์ผู้นั้นจะได้รับความสุข อันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าไว้ครับ ก็เลยตามฮอยคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ข้าก็ยินแต่หลวงปู่ผางแล้วเทศน์ให้ฟังว่าจั่งซี้ ไปไกลแล้วไป โอ้ มึงเนี่ยครับ ฮากไม้ก็เป็นขั้นบันไดลงมา เออ เห็นประตู เห็นประตูโขงแล้ว <laughs> เอา เห็นประตูโขงแล้วครับเนี่ย เห็นประตูสวรรค์แล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เห็นแต่ปล่องซีวีเลยไปสู้ แต่ยังบ่ทันฮอดอาจารย์เนี่ยครับ นี่เพิ่นเฮ็ดประตูสวรรค์ไว้เป็นซี่ละ
ตามมา ตามมา
โอ้ พู้นล่ะ
อันท้ายคันบันได
ถ่ายแน่ ถ่ายแน่
เนี่ยนั่น
นะครับ อันนี้คือบันไดครับ บันไดธรรมชาติ ขึ้นมานี่เป็นบันไดขึ้นทางสวรรค์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตอนนี้เป็นครูบาอาจารย์ออด <laughs> ท่านพระอาจารย์นนท์ เขมาธัมโม พานำทางมากับพระอาจารย์ฟ้าครับ เพิ่นขึ้นไปก่อนแล้ว จักสินำทันบ่เห็นแล้ว สงสัยปีนห้องน้ำครับนี่ <laughs> ยายสองยายถิ่มกันตะกร้า เช่าเขาไว้เลย <laughs> เออ สมพ่อถูกกะเลี้ยงพวกชาวเขาเพิ่นแข็งแรงดอกครับนี่ อันนี้เป็นแนวใส่เสบียงอาหารเพิ่นขึ้นเขาครับ เป็นซี่ล่ะพี่น้อง ติดหลังเนาะ ป้อมป้อมขึ้นรถ เออ เห็นแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปหาเพิ่นก่อน เป็นไดยาย <laughs> เออ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว ว่ามันสิบ่ฮอด
นี่ เขาเจ้าสิอาศัยน้ำแหล่งนี่ เปิดลงมาจากเทิงภู มาล้างบาตรนี่ อ้างหม่องล้างบาตร
ไม่ตายแล้ว มาถึงแล้ว
โอ้ ปุ่น หุบเขาเหวลึก ไปไง ไปขึ้นไป ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง โอ้ ดอกอีกชั้นหนึ่งนั่นน่ะ ตะกี้ก็ว่าลาวแข็งแรงหลายยายนา เฮ็ดเวียกเก่ง มันมาขึ้นภูเขานี่ แพ้ก็เลี้ยงอีก้อ <laughs> เออ ไป อันนี้ก็เป็นชั้นบันไดอีกชั้นหนึ่งครับ ปู๊น หน้าฝนนี่พี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งรถ มันสิเป็นจั่งใด อันนี้หน้าแล้งนะครับ ฝนเซาแล้วเป็นจั่งซี้ล่ะ แล้วครับ ขึ้นมาได้ฮอดบริเวณหลังเขาหม่องเพิ่นอยู่แล้วครับ โอ้ ได้ยินเสียงนกเสียงของธรรมชาติ อยู่โน่นก้อมนี่ครับ เป็นไงครับผม คุณจันฟ้า เป็นไง ออกกำลังก็ดีปะ
โอ้ย สบาย
สบาย
แข็งแรง อากาศดีมากเลย
เออ
คนใดอยากมาภาวนามาที่เด้อ
เออ คุณจันฟ้าว่าเห็นแล้วบาดนี้ยินแต่ชื่อ
คักคักคัก อยู่อีสานอ้วนปานหมู มาอยู่พี้คือสิจ่อยหุ่นดีพุ่นละบัดนี้
โอ้ เที่ยวขึ้นลงยันอาทิตย์เดียวนะยันลงเป็น 4 กิโลเนาะอาจารย์
บรรยากาศดี หน้าแล้ง เออ หน้าแล้งน่าอยู่ เพิ่นว่าหน้าฝนน่ะลื่นแน่จักหน่อย
แต่ละอาจารย์ออดได้บัด ว้าว คุณอาจารย์ออดเจ้าอาวาสเพิ่นยังสิขึ้นไปเทิงภูอยู่ครับ อันนี้เป็นศาลาน้อยลงมาสันเขา
วัดเจดีย์แม่แม่ม วัดเจดีย์แม่แม่ม ชาติ เจดีย์แม่แม่ม แล้วก็ให้แม่มอยู่
โอ้ มันก็เย็นดีเนาะ มีอากาศถ่ายเทบริสุทธิ์ ยังสู่ธรรมชาติบ่ได้
เปิ้นมาเนี่ย เจดีย์ เพิ่นเจดีย์อะ
มีไสอีกเจดีย์บัดเนี่ย
เจดีย์ใกล้ๆ นี่ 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 นั่นน่ะ เพิ่นติดเมื่อกี้นี่น่ะ
ท่านพระอาจารย์นนท์
ขึ้นไปไหน ขึ้นไปไหน
เขมธัมโม
ได้ ขึ้นไปหาเจ้า ขึ้นไปหาเจดีย์นั่น ขึ้นไปหาเจดีย์
เพิ่นเคยมาจำพรรษาอยู่นี่ ก็เลยนำส่ง
เออ ขึ้นไปหา ขึ้นไปหา
เสบียงอาหาร
เรื่องเด้อ
พระอาจารย์ออดนะครับ เพิ่นผู้แสวงหาโมกขธรรม เพื่อจะแสวงหาความพ้นทุกข์ประมาณนั้นแหละครับ
ใช้โอด้วยนะ
เดี๋ยวจะขึ้นนำไปเบิ่งอีกอยู่
ย่างไปหันนะ อย่าเบิ่งเตาเพิ่น อย่ามายังเตี้ยมายัง
มะขามป้อม
ไปก็
ว่าเราสามอมสามลำอะ
ไปใส่บัดนี้ คุณเจ้าออดได้บัดนี้ คุณเจ้าออดไปใส่ อ๋อ เพิ่นขึ้นไปพักอยู่
นี่ครับมาแล้ว อมเกียรติสูงพ่อป่ะ
เอามะขามป้อมมาถวายอาจารย์ คอแห้งไว้ท่าน
อม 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 อม
เอามาอม
อมเกียรติ
อาจารย์นนท์
เกียรตินั่นนะ
ครับ เบิ่งการเป็นอยู่ของครูบาอาจารย์พระกรรมฐานครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดฟืนสำรองไว้ มีกาต้มน้ำร้อนนะครับ ประมาณนั้นครับ
หวานคือหยัง
โอ้ อยู่หลังเขา
ตัวนี้หวานหวาน
ครับ เป็น
จ้า
โอ้ย
ตัวนี้หวานมากคักนี่
ขึ้นมาแล้วก็บ่มี
อันนี้คงจะเป็นหม้องต้ม
ขึ้นมาแล้วบ่มี
น้ำร้อนครับ
ผมไปทุ่มข้อเท่าไหร่
โอ้ อันนี้เฮ็ดอิหยังครับผม
เตา
โอ้ เตาต้มน้ำร้อนบ่ผม
เตาต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อน ซักผ้า
โอ้ ครับ นี่คือชีวิตการเป็นอยู่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระกรรมฐานครับ อันนี้เป็นเฮ็ดเองครับ
นี่ นี่
อ๋อ ครับ ตัวนี้เป็นเตา ตัวนี้เป็นหม้อครับ การเป็นอยู่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ พระกรรมฐานมันสิเฮ็ดอยู่ เฮ็ดเองทำเองครับ แต่อย่างเดียว แต่ว่าของขบของฉันเนี่ยบ่มีญาติโยมประเคนฉันบ่ได้นี่แหละครับ แต่ว่าการเฮ็ดการสร้างนี่ปั้นเตาเองครับ จากภูมิปัญญาครับ ศีลสมาธิปัญญาเพิ่นว่า ถ้ามีศีลก็เฮ็ดสมาธิก็มีปัญญาเกิดโลดนะครับ เพิ่นครูบาอาจารย์ว่าจั่งซั้นครับ เอา โอ้ นี่ครับ ถึงหุบเขายังขึ้นมาเฮ็ดมาสร้างมาอยู่มาอาศัยกับธรรมชาติ พ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆ มันเคยมาเฮ็ดไว้ครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็นำฮอยครับ นี่คือพระกรรมฐานครับ
อยู่สามไส้
โอ้ย
ครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นมาจากกิ่งดอนจาน
มาเยี่ยม มาเยี่ยม มาเยี่ยม
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ขึ้นมาบำเพ็ญภาวนาอยู่หลังเขาครับ
เยี่ยมมายามกัน เยี่ยมมายาม
บุญหลายจั่งพ้อ บุญน้อยแม่นบ่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ นี่คือนักแสวงโมกขธรรม เพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ ฉันข้าวมื้อละเทื่อลงบิณฑบาต
เออ นั่นน่ะ
ไปบิณที่ไหน
โอ้
เอาไปจากตะกร้า
หลังเดียว
เออ เดี๋ยว
หลังเดียวแล้วค่ะ
บิณสองหลัง หลังหนึ่งอยู่นี่ หลังหนึ่งอยู่พู้น ตั้งออกมาทำนั่นน่ะ ทุกคนซ้ำมาหลังเดียวเนี่ย เพราะว่ามีแต่ลูกหลาน มันมีครัวเดียว
บิณฑบาตสองหลัง
สามหลัง
มองไกลมากเลยบ่ค่ะ
ตามนี่มาเยี่ยมไปแล้วดีแล้ว
เอา นี่ยัง นี่ยังประเคนเพิ่น
ฉันก่อนอาหาร 5 เม็ด ยานางแดง พ่อเขาเจ้าเป็นเบื่อเห็ด เบื่อหอย เบื่อส้มปูส้มปลา
ว้าย
เบื่อสารพัด
ขึ้นยังไงเด้อ
5 เม็ด ท้องร่วงแห้งกิน 5 เม็ด บ่ได้ฮอดหมอ อันนี้แก้ไข บ่ได้เขียนติด อันนี้ห้าราก มีฮากโพธา ฮากยานาง ฮากบักไซซู ฮากบักเดื่อ
แก้ไขบ่ติด
แก้ไขตัวนี้เขียนติดไว้ในเด้อค่ะ
คุณยายอ้วหมอยาฮากไม้ ได้ยามาถวายครูบาอาจารย์พร้อม อนุโมทนาสาธุ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อ ผู้ใดทานหวานทานยาก็ดี
56 ตั้ง 56 คุณก็
เออ เอา ดีมาก ดีมาก สาธุด้วย
ดีดีจ้ะ แก้ไข้ก็ได้ แก้เบื่อ แก้เมาก็ได้
อันนี้แก้เบื่อ
ค่ะ แก้เบื่อ แก้เมา แก้กินของผิด แก้ถ่ายท้องร่วงท้องเสีย
ผู้ใดเอาจักรขึ้นมาให้เขาหน่อย
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มีสังขารการเป็นอยู่เจ็บป่วยคือกันครับ มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตายคือกันครับ มียาละ ญาติโยมก็เอายามาถวายไว้
จ้ะ ยาหาราก หาราก
ใส่สมุนไพรครับ เป็นยาสมุนไพรว่าซั่น อยู่ป่าก็กินสมุนไพรนี่แหละว่าซั่น เราเป็นหมอยาฮากไม้ เราเริ่มรู้จักฮากไม้เป็นสมุนไพรมาเป็นยาพะนะ
ยาหารากตัดไข้ได้พะนะ แก้ไข้
ตายฮากไหล
ครับผม
ทั้งเขานี่คือ
ครับ วันนี้เป็นอาจารย์ว่ามีเจดีย์น้อย เจดีย์ทองอยู่ทางเทิงเด้อว่าซั่น นำทางนี่ล่ะไปนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งก่อนครับ ไป ใช้ระยะหนึ่งนี่ล่ะ
เดี๋ยวเหล็กไว้ซะก่อน คือบ่สิฮู้จักว่าเจดีย์
มีบ่เจดีย์นี่เป็นยังไง
เออ นั่นเลี้ยวเห็นจอมทองอยู่นั่น ตั้งแต่สมัยใดบ่รู้ อาจารย์ว่านั่น หลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วว่าซั่น คาดว่าต้องเป็นหลักร้อยปีขึ้นแล้วล่ะ คาดว่าหลายครูบาอาจารย์ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวตามไปดูครับ ไป ขึ้นมาหาเจดีย์ ผู้ใดขึ้นไปฮอดเจดีย์ทองอันนี้ดีเบิดครับ ความชั่วก็บ่มี มีแต่เจดีย์ทั้งนั้นบาดนี้ เพิ่นขึ้นมาฮอดครับ เพิ่นเลยตั้งว่าเจดีย์ โอ้ เห็นแล้วครับ ขึ้นมา นี่แหละเจดีย์ทอง อยู่หลังเขา ถามอาจารย์ว่า โอ้ หลายครูบาอาจารย์แล้ว ก็สมัยหลวงปู่พระกรรมฐานขึ้นมาเฮ็ดไว้ แต่ได้บ่ต่ำกว่าหลายร้อยปีแล้วครับบาด เฮ็ดเป็นเอกลักษณ์ เป็นเจดีย์ทอง ผู้ใดขึ้นมาฮอดมาเห็นมาพ้อเจดีย์ทองอันนี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิสำเร็จ
เสนียดจัญไร
สิ่งที่บ่ดีเนี่ย สิบ่มาใกล้ อันนี้คือเจดีย์แท้ครับ ต้องมีความมานะอดทน ช่วยขึ้นมาฮอดครับ
เกือบบ่ไหวเลย เกือบมัน
ยายนากับยายอัวบืนมาเห็นจนได้ เออ ให้พระเจ้า ให้หมู่เจ้ามีระลึกอธิษฐาน สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ อันนี้คือเจดีย์ แต่พอได้ขึ้นมาฮอดดีเบิดครับ เว้าแล้ว ผู้ข้าก็สิไปไหว้นำอยู่ เจดีย์ทอง เจดีย์ทองครับ ว่าแล้วครับ ผู้ข้าก็สิไปกราบนำจะเข้าอยู่ เพื่อสิขึ้นมาได้
มีสติมีปัญญา ดวงตาเห็นธรรม หายงูหายบอด หายงูเขาเบาปัญญาฉลาด
เออ เจดีย์ทองคำ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สร้างไว้หลายสมัยแล้วครับ
อันนี้ก็แม่นนี่แม่อ้วน เก็บขี้หินมาถอน เห็นบ่ห้อย
เพิ่นสิมาสร้างเจดีย์เนาะ
ไหน
นี่เด้
เออ สมความมุ่งมาดปรารถนาบ่บัดนี้ บุญหลายจังพ้อ บุญน้อยมันบ่เห็นพี่น้อง
จนย่างเซ่พุ่นเด้อค่ะ
เออ เนี่ย ความมานะอดทนเฮา
พ่อ อันนี้ก็ใช่เด้อนี่
เออ
เพิ่นถอนขี้หิน ยังมีคณะครูบาอาจารย์แบบว่า
มีตัว นักแสวงความพ้นทุกข์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาจั่งซี้ล่ะ จั่งค่อยนั่นได้ จั่งค่อยพ้นทุกข์ได้ หนีความเข้ามาอยู่ในดงในป่าพวกด้วยความลำบาก มานะอดทนปานนี้ล่ะ ครับ สำหรับคลิปนี้ พาเที่ยวพาเบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าจั่งพาเที่ยวใหม่
10 ลมหายใจ 10 ลมหายใจ
บ่าวเฒ่าขาเลาะ เลาะไปได้ทุกที่ ไปแล้วครับ ไปลงเมือไป ขึ้นมาฮอดสุดยอด สมความปรารถนาแล้ว